โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้สาวแหลมน้อยก็ออกมาทางเฮือนแม่จ่อยเนาะ หลังจากที่ว่า อันมื้อวานมื้อซืนนี่ หลังจากที่เฮ็ดบันไดชั่วคราวให้แม่จ่อยแล้ว สาวแหลมน้อยก็สิเมือบ้านพี่น้อง ข้าวกินเบิดแน่ ก็เลยว่าน้องชายเพิ่นคาดำนาซอยแม่ คาแซมนา ก็เลยว่าบ่ได้มาส่ง แต่ละเทื่อก็น้องชายเพิ่นมาส่งให้เนาะ สาวแหลมน้อยคาลูก แล้วก็พ่อไอเทลเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน บางเทื่อก็พ่อไอเทลหยุดงานเมือเอา ก็เลยว่ามื้อวานนี้ให้พ่อไอเทลหยุดงาน อันบ่แม่นมื้อซืนพี่น้อง ให้พ่อไอเทลหยุดงานคาบแลง แล้วก็สิเมือบ้านว่ะ เมือเอาข้าวมากินว่ะ พอดีบ่าวพามี แล้วก็น้องลาตีน้องเล่เห็นก็อยากเห็นบ้านสาวแหลมน้อย ก็เลยว่าชวนกันเมือนำกันพี่น้อง ก็เลยเมือเก็บผักกันจอง ได้ปลาแหน่มาเนาะ แล้วก็ปลาก็ปันกันสามคนกับน้องเล่แหน่ น้องเมือนำก็ปันกันมาอยู่มากินอะไรพี่น้อง แล้วกันเฮือนบ่าวพามีแหน่เนาะ ปันกันได้ปลาช่อน ปลาค่อ ปลาหยัง ปลาสูบหนองอะไรพี่น้อง สาวแหลมน้อยก็แบ่งให้ป้านางแหน่ แล้วก็เก็บผักบ่อนปลูกอะไรส่งออกบ้านผากออกไปให้ลาว ลาวมาอยู่เตาถ่านพี่น้อง เพราะว่ามีหยังลาวก็แบ่งให้สาวแหลมน้อยอยู่ใกล้กันนะพี่น้อง แล้วก็น้องเล่เพิ่นก็ว่าสิไปปันแม่เฒ่าคำแหน่ แล้วก็กับบ่าวพามีก็สิมาปันแม่จ่อยแหน่ มีผักกันจองแหน่พี่น้องเอ้ย ก็แบ่งกันแล้ว แต่ก็เฮาก็แบ่งสาขาย่อยออกไปอีกพี่น้อง มันก็บ่หลายพี่น้อง เอามา มันไกลพี่น้อง เอามาหลายบ่ได้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> แต่มื้อนี้สาวแหลมน้อยก็สิออกมาเฮ็ดเวียกซอยแม่จ่อยคือเก่ากับบ่าวพามีเนาะ เขาแม่จ่อยก็อยู่ทางในพุ้นแหละ ไอเทลก็มานำ ได้ยินว่าสิไปขายกระตุก ที่เพิ่นเก็บมาไว้มันก็หลายเติบแล้ว ลาวก็สิไปขายพี่น้อง พอได้เงินซื้ออยู่ซื้อกินแล้วหั่นแหละ กินแจ่วกับตำแจ่วมะกอกดุหลายพี่น้อง แล้วก็ปลาทูพี่น้อง <laughs> ลาวก็สิซื้อ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินหั่นแหละ สิไปขายไหมพี่น้อง สาวแหลมน้อยก็สิมาเฮ็ด อันมีหลายคู่หลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าให้เฮ็ดบันไดให้แม่จ่อยนี่เด้อทางหลัง สาวแหลมน้อยก็เลยออกมามื้อนี้เว้ากับบ่าวพามีว่า มีผู้เพิ่นหลายคู่หลายคนเนาะ แม่ FC พ่อ FC เอื้อยอ้าย หลายๆคน เพิ่นคอมเมนต์มาให้เฮ็ดบันไดทางหลังให้แน่ว่า เอาก้อนอิฐบล็อกไปเฮ็ด สบายดี สบายดี มาแต่ไส บ้าโต มาแต่หลิ้นทางในพุ้นแหละพี่น้อง แล่นมา ไปเก็บกระตุกเนาะแม่จ่อย บ่จักนี่จังเอามานี่ แม่นบ่ อ่านเถอะ
แม่น
แม่น จ่อย โดยลูก ไปเก็บกระตุกนำแม่จ่อย ลาวสิเอาไปขายพี่น้อง ไปญาติของลาวมาแล้วนี่ เป็นญาติเอื้อยไอด้ามา ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดบันไดทางหลัง พอได้ย่างขึ้นย่างลงเนาะพี่น้อง แล้วก็เมี้ยนกองหินกองทรายแถวมื้อนี้แหละพี่น้อง มันก็ยังบ่ทันแล้วคักนะพี่น้อง
พูด ก็จะก่อน
<laughs> เว้าภาษาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย อัน แล้วก็ แล้วก็อันทางบ่าวพามีทางแม่จ้อยเพิ่นก็ผู้เพิ่นซอยมาเฮ็ดเฮือนให้แม่จ้อยเพิ่นก็ให้ไปหามื้อหายามสิขึ้นเฮือนให้แม่จ้อยเนาะบ่าวพามีเพิ่นก็ไปหาแล้ว ไปหาอันลุงวงผู้เราเคยมาขึ้นเฮือนให้หลายๆหลังผ่านมาเลยพี่น้อง ไปกับสาวแหลมน้อยมื้อก่อนเพิ่นว่าวันทำอิฐว่าสิเอามื้อเดือน 3ออกมา3ค่ำแต่ว่ามันบ่ทันเนาะเรามีงานพี่น้องเราค่าเขาเจ้าหาเราไปสูตรไปอันนั้นแหละพี่น้องเราก็เลยว่า10อันวันที่29เพื่อพี่น้องวันที่29สิฮอดนี่เลย แล้วบ่าวพามีเพิ่นก็อ้ายเพิ่นน่ะพาเงินมาแล้วผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้แม่จ้อยให้มาเยี่ยมขึ้นเฮือนแม่จ้อยเลย แต่ว่าถ้าเงินเข้าไวเข้าทันก็สิทันวันที่29ที่29นี่มันขึ้นมันถึก1ค่ำพี่น้องเอ้ยจะขึ้นหรือแฮมซะเล็มน้อยก็บ่ฮู้พี่น้อง <laughs> 1ค่ำแล้วมันนี่คันบ่ทันเงินเข้าบ่ทันเพิ่นฝากมามันเข้ามันนานฮอดก็
เนี่ย
สิเป็น11ค่ำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมันก็สิถึกวันที่8เดือนหน้าพุ่นพี่น้องแต่มันสิไกลยัง10ปลายมื้อพุ่นแหละพี่น้อง
เดิน
คันทันก็สิประมาณวันที่29สิฮอดนี่พี่น้องก็สิได้ขึ้นเฮือนแม่จ้อยพี่น้องเอ้ยเตรียมขึ้นให้เราได้อยู่ได้เช้าไวๆพี่น้องเพราะเราบ่ได้นอนอยู่ตูบได้ขึ้นอยู่เทิงเฮือนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยโดยแล้วว่าก็สิไปหาเฮ็ดเวียกซอยแม่จ้อยก่อน <laughs> ลูกดึกไม่ใช่แม่เฮ็ดหยังไม่ให้ก็เด้อ
ดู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 
เอา โดยพี่น้องผู้กองหินกองบักใหญ่พี่น้องจักสิพากันซ้อนว่าสิแปลงกองหินน้ำหนี่มื้อนี้หรือว่าบัดย่างอ้อมก็สิย่างไปนี่หรือสิย่างอ้อมกองหินออกมานอกเลยพี่น้องก็สิได้แปลงว่าอยากย้ายกองดินทรายกองนั่นนี่มาไว้อยู่พี่น้องมาไว้อยู่เฮียงกองหินพี่มันตันทางขึ้นทางไปก่อนพี่น้องเลยนักกองใหญ่เพื่อสิซ้อนมาแล้วพี่น้อง <laughs> ต้องได้ใช้เวลาโดนเติบมาเลยพี่น้องทางเบิ่งจักน้อยมาหลายคนก่อนพี่น้องเลยมันตันทางขึ้นนี่เลยอันนี้กับคันใดพากันเฮ็ดกับบ่าวพามีก็ไม่จอยมือก่อนเฮ็ดสามขั้นไว้นะพอได้ย่างขึ้นเอาดิดบล็อกเฮ็ดแล้วก็ย่างทางหลังเลยพี่น้องเลยสิไปเฮ็ดบันไดทางหลังให้ล้าวน้ำนี่บัดเวลาขึ้นเฮือนขึ้นซานก็พอได้ลงทางหลังน้ำนี่พี่น้องเลยสิพามาเบิ่งทางหลังก็สิคนอิฐบล็อกนี่แหละพี่น้องมาใส่เอาคนอิฐบล็อกมาใส่ทางหลังพี่น้องมันก็สูงเท่าได้ผู้ที่ได้คนอิฐบล็อกมาเฮ็ดคันใดคันสิเฮ็ดได้มันพี่น้องมันบ่มีขี้ดินนูนเลยมีแต่ซันติ่งลิง ย้ายโอ่งออกแล้วก็เฮ็ดบันไดอยู่นี่คันสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องพังเบิ่งเอาจกเอาเสียมมาขุดมาแปลงก่อนจังสิเฮ็ดเนาะบัดนี้ สิพากันไปใช้นานๆไปขายแล้วบ่อยู่เฮือนท่าค่าดิท่าแม่จ้อยแล้วสิไปขายกระตุกแล้วพี่น้องเอ้ยโหหาไปเลยมันมีโรงงานอยู่แม่จ้อยก็แม่จ้อยแล้วก็สิไปขายกระตุกพี่น้องมีโรงงานทางที่กายมานี่แหละพี่น้องมีโรงงานในเฮือนเขาเจ้าเขาเจ้าหับซื้อกระตุกหับซื้อขวดเนาะสำหรับน้อยก็สิเฮ็ดเวียกถ่าพี่น้องเขาแม่จ้อยแล้วไปขายกระตุกสิขุดแปลงดินวางนี่ไว้เฮ็ดคันไดทางหลังถ่ามันต้องได้ขุดออกก่อนพี่น้องมันเป็นบ่เพียงปานใดเบิ่งแปลงก่อนลูกเบิ่งสิขุดได้บ่มันเป็นอันนี้ได้อยู่ดอกขุดสั้นหนึ่งพอได้เลี้ยงอิฐบล็อกพี่น้องเอ้ยพอได้เลี้ยงอิฐบล็อกเบิ่งเพราะว่าใกล้สิขึ้นเรือนแม่จ้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดซอยลาวให้มันแล้วไปนำแหละพี่น้องให้มันจบสิ้นภารกิจพี่น้องเอ้ยให้แม่จ้อยได้อยู่ได้เช่าแล้วเฮ็ดซอยลาวไปเฮ็ดทำเหือทำแห้งเขาเฮ็ดได้แต่ละน้อยก็สิขุดเกียมถ่าเนาะแล้วก็มากับพากันคนดินบล็อกมาใส่มาเรียงใส่นี่แหละพี่น้องถ้าเราบ่เห็นมันเที่ยงมันก็วางอิฐบล็อกบ่ได้พี่น้องมันก็มันบ่เที่ยงอย่าไปนะลูกมาพี่จังไดถ้าจอยมาได้บ่พอมีมาได้มาเลยค่ะมาถ่ายอยู่แม่พี่มันเป็นนั่นก้อนอิฐบล็อกเก่าพี่น้องตัวที่สร้างเพิ่นเฮ็ดข้างในเฮือนเลยพอดีกวาดเลยทิ่มลงมาพี่มันกองก็อยู่นี่ก็เลยบ่อยากเที่ยงกันก็เลยแปลงเอามันฮ้อนนะลูกออกค่ะแม่ออกก่อน เอาก่อน เออ ออก เมื่อย ว้ายทำเอาบ่เก่งแท้ เก่งคือแม่กว่าลูกเอ้ย เมื่อยพัดว่า เมื่อยไวแท้ อย่าเมื่อยไวเลยกว่า เก็บออกทำไมลูก แดดเลยพี่น้องมื้อนี้ อยากบ่อยากหนาวปานใดเลยช่วงนี้ นะ พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆกัน ประตูหลังพี่น้องเอ้ย สะออกมาพี่ แปลงขี้ดินมาโลโคเคกออกแล้วก็หาแนวมาเลียนใส่ ยังแต่โอ่งพอน้ำยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยสิยับโอ่งออก สิได้ตักน้ำออกบ่จักนี่ เห็ดท่ากันพี่น้องเอ้ย แต่ดำน้อยก็เห็ดตัวนี้ท่า แล้วก็มาคนซอยกันตัวมันนักพี่น้องเอ้ย มันสูงเติบอยู่พี่น้องเพราะว่าเพื่อสิใส่อิฐบล็อกก็ คือทางหน้าแหละสูงกว่าทางหน้าอีก ว้าย ยังจักหน่อยก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ยแปลงอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อยเลยเมื่อยไว้เดี๋ยวมาแปลงอีกมาเอาเสียมผู้เจ้านะเอาเสียมมาดิเสียมมาขุดไว้ เสียมมากวาดออกเลยไง ถ้าโอ่งนี่แหละ เอาน้ำออก อย่าไปใกล้ไอ้งัวสิดีดงัวสิดีดอย่าไป ยังไงผัดงัวดีดนะฮะ งัวสิดีดงัวสิดีดอย่าไปอย่าไปงัวสิดีด ขุดแปลงโอ้งัวคือลายซะก่อน กวาดลงมาทางนี้มันต่ำทางนี้พี่น้อง มันสูง สบายแท้ เดี๋ยว หายใจเที่ยว มาเด้อมาเด้อ อันนั้นแม่งสิไว้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดดฮ้อน เฮ้ยเอ้ยมาพี่ลูกมาพี่เด้อมาเด้อฮ้อนเด้อ โอเคพี่น้อง พูดลงมากับมันยังคาผักทึ่งเลยพี่น้องเป็นบ่อนส้นที่ขอบเพิ่นเทพื้นตะกี้ มันก็ออกมาได้เนาะสเลมน้อยก็ ที่มาเจียนเอาแต่ขายนี่แหละ พอได้กองอิฐบล็อกสั้นนี้ก็ใส่วางทึ่ง สั้นนี้ใส่วางนี้ เป็นว่างลงมาพี่น้องเลย ฟ้าตัว สเลมน้อยหายใจแห้งขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ฟ้าตัว <laughs> สบายดี
สบายดี
กำลังแปลงอันนี้
ไปก็มาแต่นะไม่จอย
เพิ่นไปขายอันนั้นบ่
บ่ทันมาเพิ่นก็ได้เฮ้ย
ขายกระตุกบ่
แม่น
ตัว ขุดไว้ถ่ามาหลายๆคนกับพากันขนมาใส่จังไว้นะ
แม่นแหละ
เพิ่นก็เลยแปลงไว้ถ่าที่เจ้ามานี่แหละ
โดย
ตัวแดดเนาะมื้อนี้
พอดีมื้อขึ้นเฮือนขึ้นซานเนาะ
โดยเกียมไว้เนาะที่เฮาก็ได้
แม่นพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยข่าวดีแม่จ้อยใกล้ๆสิฮอดมือฮอดยามเลย
ใกล้แล้วเด้พี่น้องเอ้ย ยับหมอจอจันเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวพากันเกียมพากันแปลงอะไรพี่น้อง
พอได้ ยื่นอันนั้นให้เนาะ
แม่นพอได้ย่างขึ้นยืน
ย่างขึ้นย่างลงอันนั้นมันประตูใหญ่พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละสมมุติมีคนอยู่ทางนั้นผู้ใหญ่ผู้ยังเพิ่นอยู่เฮาก็บ่อยากไปออก เฮาก็ย่างมาออกทางนี้มาเอาเครื่องเอาของยื่นให้กันทางนี้
แม่น โดย แม่นแม่น
พอได้ขึ้นได้ลงอะไรเพียงพอบ่ได้ย่างขึ้น
สามบ่เบิ่งนี่กะ
ช้ำแล้วบางนี่สูงแต่เนาะ
เนาะสูงเด้พี่น้องเอ้ย
สูง
มึงเด้อข่อยส่องเบิ่งก่อน
สูงเลย
ต้องหาไม้เนาะมาอัดเนาะ
แม่นหาไม้มาอัด
หาตะปูน้อยๆพี่น้องเอ้ย ตอกอยู่ในก็ได้เนาะ
แม่น ตกอยู่ในขั้นไว้พอดีเฮาอัด
บ่บางเทื่อย่านเราอันเวลาเราขึ้นเฮือนเราต้องนอนเฮือนใหม่แล้วย่านคนส่องหั้นนะ
แม่นเลย
เห็นได้นี่
แป้นสัมภามือนี่ก็ได้นี่ตอกเปอะไว้พอดีเฮาอัดตัวนี้เข้าไปแล้วพอดีมันบังใส่กันเลยนะได้อยู่
แม่นแม่น แม่นแม่น
แล้วก็กันขี้เข็บกันงูกันขี้เข็บกันหยังเขาแหละแนวสารพิษเลยพี่น้อง
กันงูพี่น้องเอ้ยแม่นแม่น แม่นอยู่
ตอกเปอะไว้
แน่นหนาคักเนาะ
ซ้ำซาได้อัน พืชได้หยังเพิ่นเลยเนาะ
แม่น
โอเคพี่น้อง
โดย
สิพากันเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้
โดย
โดยพี่น้องสาวแหลมน้อยกะ อันคุดบอนสีอันเฮ็ดอันนี้บันไดข้างหลังขึ้นให้แม่จ้อยเนี่ยพี่น้องกับสิคุดต่ออีกเพราะยังบ่แล้ว
เอาไปพุ่นฮะ อ่ะเทวเอาไปผู้ไปไปผู้ไป
สิได้ซับวางมันเป็นหินนี่ออก
ไปเอาไปผู้เอาไปเราไป
ให้มันเพียงให้พออันวางดินบล็อกได้พี่น้อง
อ่ะ เออผู้ไปเราเด้อผู้
สาวแหลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้อง
เอาไป
คุดตัวนี้แล้วเพื่อจังสิได้อัปเดตถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีก เทื่อหนึงเนาะว่าตอนเฮ็ดบันไดขึ้นนี่แหละพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจเนาะ
มึงเนี่ย
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี